เซ็นทรัล to เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเนาะอ่าโอเค เลื่อนมาหนึ่งครับ
ครับ
ได้เป็นลูกค้ากังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของข้อมูลในเครื่องอ่ะหากต้องการย้ายมา Android มีวิธีการกำจัดข้อโต้แย้งยังไงบ้างหรือว่ากำจัดข้อกังวลยังไง
อ๋อจริงๆแล้วอ่า
เอาวางวางไว้เลย
Android ของทาง Samsung เราเนี่ยครับมันจะมีตัว หนึ่งเลยตัว Samsung Knox เนาะอ่าที่เข้ารหัส สองร้อยห้าสิบหก บิตนะครับปลอดภัยขึ้นแล้วก็ในส่วนของ Android ก็จะมีตัว Google Play Protect อะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นพวกแอปพวกอะไรต่างๆเนี่ยมีการสแกนให้และปลอดภัยมากๆ Samsung ยังมีตัว Secure Folder ด้วยเราสามารถเอาพวกแอปธนาคารพวกอะไรเงี้ยไปใช้งานในนั้นได้นะครับปลอดภัยมากๆเลย แฮกยากมากตัวนี้
ถ้าเกิดมีพวก password อะไรเงี้ย
ใช่ครับ password พวกอ่าพวกอ่ามีตัว Samsung ที่อ่า Samsung Pass เนาะช่วยจำรหัสผ่านนะครับเราก็สแกนลายนิ้วมืออะไรเงี้ยครับ
อ่า
ช่วยนะครับผม
อ่ะ ต่อไป
อ่า
ก็ สอง
อ่ะอันนี้เหมือนเดิม <laughs> ฝั่งนี้
ลูกค้าใช้ iOS อยู่วันนี้อยากจะเปลี่ยนมาใช้ Samsung แหละแต่ว่าติดเรื่องของแถบการนำทางอ่ะมันไม่คุ้นชินเรามีการวิธีปรับแต่งยังไงบ้าง
อ๋อ อ่ะจริงๆก็
อ่า
ตั้งค่าให้ตัวนี้ครับมันเป็นแบบปัดได้นะครับก็มีตั้งค่านะครับผม อ่าจอภาพนะครับก็จะมีตัวแถบการนำทางนะครับผมหรือว่าเราจะกดค้นหาก็ได้นะครับตรงตั้งค่านะครับแล้วก็เลือกเป็นท่าทางการปัดนะครับก็สามารถปัดได้เลยครับผม
ถ้าถ้าปัดอย่างเงี้ยปุ่ม home หายปุ๊บ Circle to Search ยังใช้ได้อยู่ไหม
ใช้ได้ครับผม
ต้องกดกดที่
ครับ
กดกดยังไง
อ่า เอ่อ
ตำแหน่งเดิมใช่ไหม
ตัวตำแหน่งเดิมใช่ครับ ครับก็กดอย่างนี้เลยแล้วก็กดค้นหาได้เลยนะครับผม
โอเค
ครับ
ข้อสาม
อ่า อ่ะฝั่งนี้ อันนี้อะไรเอ่ย
อ่ะคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยแต่ว่ารอบนี้มันเป็นการ ลูกค้าใช้ iPhone เหมือนกันเนาะอยากตั้งแบบหน้าจอให้มันแบบรวมแอปเหมือน
ครับ
iPhone อ่ะ
อ๋อ เอาแอปมาไว้ด้านนอกเงี้ยเนาะใช้ใช้งานแบบแบบไม่ต้องปัดแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าเคยแต่อยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับยุบแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็ตั้งค่านะครับผมเอาแอปไว้หน้าจอหลักเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับผมแอปก็จะมาอยู่ด้านนอกทั้งหมด
ใช่ อ๋อ อ๋อเหมือนกันหมดเลย
ใช่ครับผม
อ่ะโอเคอ่ะข้อสุดท้าย
อ่าข้อสุดท้าย
ข้อที่สี่
อ่ะตรงกลางเหมือนไพ่ยิปซีเลย
เอ่อ วันนี้ลูกค้าได้ยินเอ่อได้ยินข่าวเกี่ยวกับตัวบล็อกเกอร์พวก ไอ ที ต่างๆมาบอกว่า Google Play Protect อ่ะ มันสามารถบล็อกแอปมิจฉาชีพได้แล้วนะก็เลยสงสัยว่าเอ้ามันก็มีมานานแล้วไม่ใช่เหรอมันเพิ่งมาอัพมาเพิ่งมาสแกนให้เหรอเราจะตอบยังไงดี
อ๋อ ก็เมื่อก่อนนะครับมันมันป้องกันแต่ตัว ใน App Store เอ้ยในใน Play Store นะครับแอปที่ไม่ปลอดภัยอะไรมันจะสแกนในนี้แต่เดี๋ยวนี้มันสแกนพวกไฟล์ เอ พี เค พวกอะไรในข้างนอกได้ด้วยแอปอื่นๆได้ด้วยใช่ครับ
สะดวกได้ด้วยมีความปลอดภัยมากขึ้น
ปลอดภัยมากขึ้นครับ อ่า ตัวนี้เลย